ครับมาต่อเรื่องข่าวที่เราเขาเรียกว่าโปรโมทกันไว้แล้วกันครับเรื่องของคุณแป้งนาโหนดนี่แหละว่าอยู่
ค่ะ ในที่สุดก็ถึงวันนี้นะ
ดี ครับท่านนายกก็มีการทวิตข้อความนะฮะ
ค่ะ
ออกมาโดยระบุเรื่องของนี้เลยฮะโดยตัวเองเลยนะครับท่านนายกบอกว่าตอนนี้คุณแป้งนาโหนดถูกจับแล้วที่บาหลีนะครับ
อืม ค่ะ
ด้านของท่านรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมเองนะครับ
อืม
คุณทวีก็ชี้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขาเรียกว่าตายใจไปเที่ยวก็เลยว่าพอไปเที่ยวก็เลยถูกจับฮะแล้วก็
ค่ะ อืม ไปพบ
ไปพบจริงๆมันมีเป็นเรื่องของคดีความของคุณแป้งที่ไปทำที่อินโดด้วย
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้ถูกจับในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่านะฮะตอนที่อยู่ที่กบดานที่อินโดเนี่ย
ทางนี้ทางนั้นนะคะ เขาบอกว่าอะไรคะคุณก้อง ค่ะ
ก็แซงทำเป็นคนอินโดคือปลอมเป็นคนอาเจนะ
อืม
แล้วก็แกล้งเป็นใบ้ครับแล้วก็ตอนนี้ก็สารภาพจนมุมฮะไม่คิดว่าจะมาโดนเพราะว่าคิดว่ายุคนี้ไม่น่าจะมีใครตามเขาแล้ว
โน้ก็ต้องรอดูอยู่นะคะตอนนี้ก็ไปรอขั้นตอนที่อินโดนะคะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เอาจริงๆคุณก้อง พอเปิดมือถือมาเนี่ย
ครับ
อ้าว ท่านนายกเศรษฐาเป็นคนทวิต
ใช่
เราก็ตกกระจาย
มี
อ้าว จับได้แล้ว แป้งนาโนดเอาสิ
คือตกใจที่ท่านเศรษฐาทวิตหรือตกใจที่ท่านเศรษฐารายงานข่าวฮะ
ทั้งสองอย่างเลยว่าโอ้โห
ทั้งสองอย่าง
เอ้เรานี่จะช้ากว่านายกรัฐมนตรีกันนะ ทุกวันนี้นะ เราต้อง
ครับ
สำนึกตัวเองนิดนึงนะคะ วันนี้ค่ะ นายกเศรษฐาทวีสินนะคะ โพสต์ข้อความค่ะ ผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ ระบุว่าได้รับรายงานจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ ว่าแป้งนาโหนดนักโทษหนีคดี ถูกจับกุมตัวแล้ว โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรม กระทรวงการต่างประเทศได้มีการประสานความร่วมมือนะคะ เป็นทางการกับทางการอินโดนีเซียแล้วด้วยค่ะด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เดินทางเข้าพบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเลยค่ะ เพื่อรายงานนะคะ กรณีการจับกุมนายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโหนดเนี่ยแหละค่ะ ผู้ต้องขังที่หลบหนีการควบคุมตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่นู่นเลยค่ะ เดือนตุลาคม 2566 ได้ที่ประเทศอินโดนีเซีย
ครับนะฮะโดยนะครับท่านพันตำรวจเอกทวีนะฮะได้สัมภาษณ์ภายหลังการเข้าพบนายกนะครับว่าทางรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยได้จับกลุ่มนายชวลิตได้ที่บาหลีครับโดยวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับจะมีการประสานเพื่อรับตัวกลับมาดำเนินคดีที่ไทยโดยนายกมีการสั่งการให้กระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกระทรวงการต่างประเทศให้ติดตามกรณีของนายชวลิตหรือคุณแป้งนาโนดเนี่ยอย่างใกล้ชิดครับซึ่งเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับคุณทวีเองนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกรมราชทัณฑ์ปปส.อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ครับและพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กครับที่ปรึกษานายกได้บินไปที่อินโดนีเซียครับเพื่อประสานเรื่องดังกล่าวหลังจากนายชวลิตเนี่ยหนีออกจากประเทศไทยมาแล้วก็มีการปลอมพาสปอร์ตเป็นคนอาเจอยู่ที่อินโดนีเซียก็บอกว่าพยายามหลบหนีอย่างระมัดระวังนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ที่กบดานที่เมืองเมดานและก็เมืองบาหลีครับ
อืมค่ะเดี๋ยวไปฟังค่ะ
โดยนะฮะอย่าใช่ไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของท่านทวีครับ
ค่ะ
ทางตำรวจอินโดก็ได้ ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง จนกระทั่ง เมื่อเช้า ได้มีการจับกุม ตัวได้นะฮะที่บาหลี และเมื่อสักครู่นี้ก็ได้วิดีโอคอลมากับผม ให้ผมได้สอบปากคำแป้งก็ยืนยันว่าเป็นแป้งจริงนะ ก็รายละเอียด มากกว่านี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจ ภูธรภาค 9ตั้งแต่ผบ.ลงไป แล้วก็ ทางกระทรวงยุติธรรมก็ได้ตั้งอธิบดี DSI ปปส. แล้วก็กรมราชทัณฑ์ เราก็ได้เกาะติดมาโดยตลอด จนกระทั่ง ได้เบาะแส ที่สำคัญอย่างยิ่ง คือหลังจากได้ตัวอาจจะได้เครือข่ายองค์กรอาชญากรรม ที่เกี่ยวกับยาเสพติด ที่เราไปสืบมานะ งานนี้เป็นการร่วมมือกันโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เป็นผู้ประสานงาน
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะพันตำรวจเอกทวียังได้กล่าวเสริมด้วยว่าค่ะแป้งนาโหนดเนี่ยค่ะไม่เคยเตรียมตัวว่าจะถูกจับได้เพราะคิดว่าเป็นยุคที่เขาปลอดภัยที่สุดแล้วก็เลยไปเที่ยวนะเจ้าตัวเนี่ยถ้าคิดว่าไม่ปลอดภัยเขาคงก็ต้องอยู่แต่ในห้องสิและการไปเที่ยวครั้งนี้ก็พบว่าเขาเนี่ยเรื่องของเรื่องคือไปทะเลาะกับผู้หญิงอินโดนีเซียแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเขาก็เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้ค่ะทั้งนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะว่าจะไปรับตัวนายชวลิตและนำตัวมาสอบสวนในวันที่
ครับ
31 พฤษภาคมเองหรือไม่เจ้ากระทรวงยุติธรรมก็บอกว่าต้องดูที่อินโดนีเซียเขามีขั้นตอนทางกฎหมายอย่างไรเพราะแป้งนาโหนดเนี่ยใช้หนังสือเดินทางปลอมเขาอาจจะถูกจับกุมตัวก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วแล้วก็แสดงตัวเป็นคนใบ้เนื่องจากพูดภาษาอินโดนีเซียไม่ได้อย่างไรก็ตามค่ะต้องยอมรับว่าความสามารถของตำรวจอินโดนีเซียที่ตนได้ไปดูการทำงานมาในช่วง 2-3 วันได้เห็นถึงเทคนิคการสืบสวนสอบสวนเขาเป็นมืออาชีพจริงๆทำเรื่องนี้ให้เราได้อย่างเต็มที่และระยะหลังเรากับอินโดนีเซียก็มีการประสานงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังค่ะ
ครับทางนี้มาย้อนดูประวัติเล็กน้อยนะครับคือคุณชวลิตทองด้วงครับหรือแป้งนาโหนดเนี่ยนะครับอายุ 37 ปีนะครับได้หลบหนีจากโรงพยาบาลมหาราชนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชขณะเข้ารักษาตัวเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ครับหลังถูกควบคุมตัวที่เรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในคดีชิงตัวผู้ต้องหาจากตำรวจภูธรภาค 8 เมื่อปี 2562 ครับโดยศาลพิพากษาจำคุก 20 ปี 6 เดือนและวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ศาลจังหวัดพัทลุงครับจะมีการพิพากษาอีก1คดีครับหลังถูกกล่าวหาว่าพยายามฆ่าเจ้าพนักงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุงเมื่อปี 2562 ครับโดยการหลบหนีจากโรงพยาบาลช่วงแรกนะครับนายแป้งนาโหนดเนี่ยหนีกบดานที่บ้านตระนะฮะตำบลปะเหลียนจังหวัดตรังครับบนเทือกเขาบรรทัดดินแดนที่เคยได้ชื่อนะครับว่าเป็นดินแดนลับแลนะครับโดยตำรวจและเจ้าหน้าที่นับร้อยคนมีการระดมปิดเทือกเขาบรรทัดล่าตัวนะครับแต่ว่าหาไม่เจอตัวจากนั้นเนี่ยคุณแป้งเนี่ยก็มีการปล่อยคลิปทักท้วงกระบวนการยุติธรรมอยู่หลายครั้งครับจนข่าวเงียบหายไปและล่าสุดก็มีการยืนยันว่าถูกจับตัวแล้วหลังจากหนีคดียาวนานกว่า 9 เดือนครับเรียกว่าก็ต้องกลับมาอยู่ในความสนใจของหน้าสื่ออีกครั้งหนึ่งซึ่งผมก็งงนะว่าท่านนายกรายงานข่าวด้วยตัวเองเลยนะฮะ
อือหือ อ้าวก็เขาบอกแล้วเขาได้รับทราบเรื่องนี้จากคุณทวี
อ๋อครับ ครับ
ปุ๊บปั๊บแป้งก็กลับมาอยู่ดีๆก็จับได้หลังจากที่โอ้อันนั้นอดหลับอดนอนนะไปปิดเขาล้อมเขากันมานานนะ
ครับ เป็นเดือนนับเดือนฮะ
นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะถือว่าหายตัวได้นะ
ครับ
นู่นไปโผล่ต่างประเทศเลยค่ะ